ครับผม ก็เอ่อตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็เอ่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วมันก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ เล่นไปถึง ห้าสิบสาม รอบนะครับ แล้วก็เป็นเป็นละครเรื่องที่เปิดโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยนะฮะแล้วก็เอ่อ แล้วผ่านมาหลาย ๆ ปีก็มีผู้คนถามว่าเมื่อไหร่จะทำอีก เมื่อไหร่จะทำอีก คือ คือต้องบอกว่าเราก็อยากทำนะ แต่ว่าเราเราคิดว่าถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเราต้องหาอะไรใหม่ๆอ่ะเรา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 เพราะว่ามันก็ สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ มันก็เอ่อเอ่ออะไรที่ work เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วอาจจะไม่ work สำหรับสำหรับปีนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดกันหนักพอสมควรนะครับ จนกระทั่ง เราเราเราเจออะไรบางอย่างอ่ะแล้วก็แล้วก็พอในวันนี้ มันได้ vibe อะไรใหม่ ๆ มาก ๆ เลยอ่ะกับกับกับในในส่วนของ เอ่อวิธีการเล่าเรื่องในส่วนของ production นะครับ ก็คือผมว่ามัน มันแปลกหูแปลกตาไปกว่าเรื่องอื่นๆที่ที่เราเคยทำมานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่เรามี ชารีฟพระเอกของเราคือณเดชน์โอ้โห คนนี้นี่ก็สุดยอดแห่ง ซูเปอร์สตาร์จริง ๆ นะฮะก็ก็คือเขา เขาพร้อมจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เรียกว่าเอ่อดีแล้วก็ยังดีได้อีกนะครับ เก่งแล้วก็ยังเก่งได้อีกนะครับ แล้วก็เอ่อเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ผม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มาดูนะครับ จะทึ่งมาก ๆ กับการแสดงละครเวทีเรื่องแรกของเขา
กับ
แทบแทบจะไม่แทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือเรื่องแรก
เออ ไม่คือว่า แรก
นะฮะแล้วก็ร้องแบบที่ว่า โอ้โห คนละเรื่องเอา
อืม
วันวันวันที่เขามาซ้อมร้องวันแรกกับวันนี้นี่มัน
อ่า คนละเรื่อง
พัฒนาไปยิ่งกว่า ยิ่งกว่า double อีกอ่ะมันมันไปไปไม่รู้เป็นคูณเท่าไหร่อ่ะคูณแทบจะคูณสิบ
คือพี่บอยไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะได้ระดับเบอร์นี้
ใช่ คือคือเอาเข้าจริง ๆ ในวันแรกที่เราที่ที่เขามามาร้องเนี่ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราเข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 าร้องได้แหละ แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนาขึ้นขึ้นไป แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ มันคือเกินเกินความคาดหมายอย่างอย่าง
กับ
มาก ๆ
กับรอบ preview ที่ผ่านมาหมายความว่าความสำเร็จมันจะ double ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห อันนี้ก็คือคือคือเสียงตอบรับในโรงละครเนี่ยมัน มันสุดยอดมากๆครับมัน
มันมีคำหนึ่งที่คนเขามาดูอะค่ะเขาบอกว่าณเดชน์คือชาลีที่จริงใจสำหรับพี่บอยรู้สึกยังไงบ้างคะ
นั่นแหละครับ เขาคือชารีฟที่จริงใจ เขาคือชารีฟที่ ที่เรียกว่าครบเครื่องแล้วกัน เรียกว่าครบเครื่อง
มากกว่านั้น production ปีนี้แล้วก็แบบมันแบบ
มีหลายอย่างที่คนดู
มันมีหลายอย่างที่คนดูแบบว้าวทึ่งตามไปด้ว่ย
ใช ใช่ใช่คือ
เช่น six pack ของคุณ
อันนี้
แม่ แต่ว่า ขอโทษค่ะพี่บอย
อันนี้ก็
ได้ดูได้ดูแล้วมันอินค่ะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ก็
อันนี้คือกำไรของคนดูไหมคะเพราะว่าในเรื่องนี้แบบ
กำไรของคนดู
ใช่ครับเพราะว่า
หลายช็อตมาก
คือจริงๆจริง ๆ ก็ต้องบอกบอกว่าคือตั้งแต่ตั้งแต่รอบตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ว่าฉากนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นฉากจำอ่ะนะครับยังไงยังไงมันมันก็เป็น
ค่ะ
turning point ที่สำคัญมากในบทประพันธ์นะครับ แล้วก็เอ่อครั้งที่แล้วก็เป็นเป็นฉากจำที่คนก็ฮือฮากันนะฮะแล้วแล้วครั้งนี้พอเป็นยิ่งเป็นณเดชน์อีกยิ่งแบบโอ้โห
วนกลับมาถึงเรื่อง production ปีนี้ก็คือ
<laughs> ครับ คือคือผมกับกับทีมงานนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อทั้งทีมบทเองแล้วก็ทีม Production Design นะฮะก็คุยกันว่าเราเราเราต้องปรับอะเราเราเราต้องหาอะไรใหม่ๆนะครับไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะมันเราจะไม่งั้นมันจะไม่ไม่ไม่งั้นมันจะไปอยู่ที่เดิม คือถ้าเผื่อเราดูละครเวทีต่างประเทศเนี่ย เราจะเห็นว่าโหเขาไปไกลมากอะเขาไปไกลแบบแบบชนิดที่ว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นี่หว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า โอเค เราก็เราก็เลยซัดเต็มที่นะฮะเอ่อเอ่อผมว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ production ของปีพศนี้อ่ะน้อยแต่มาก
แต่ว่าใช่
น้อยแต่มากนะครับ คือมันเห็นแล้วมันโอ้โหมัน ผมว่ามันมันมันมีมวลรวมของมันมันมีเป็น
ตอนนี้
vibe ที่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 เอ่อเอ่อเรียกว่าอะไรอะระทึกอะระทึกใจอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เพิ่มห้าห้ารอบแล้วค่ะ จะมีเพิ่มอีกไหมคะพี่บอย
โอกาส
เออไม่ไม่ไม่น่ามั้ง เพราะว่าเพราะว่าแหมนะก็ก็ไม่
ไม่ไม่
แต่บัตรมัน
ไม่
แน่ใจ
หมดไปแล้วพี่บอย
ไม่เพิ่มเลยเหรอพี่ไม่ติดมันติดตรงไหน
คิดคิดคิดเพราะว่าเราเพิ่มมาแล้วไง
อ่า
คิดว่าเราเพิ่มมาแล้วแล้วแล้วก็เออ
แล้วบัตรบัตรก็โซเอาอีก
ยังยังยังมียังมียังมี
ยังยังมีอยู่ใช่ไหมยังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังมี ยังมีรีบมานะครับ ยังมีแต่เหลือน้อยนะครับ ครับยังครับ
คุณบอยอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือหนูนาคุณบอยมองไงฮะเขามาน้อยแต่มาขาดมาก
หนูนาคือมา cast ครับ หนูนาบอกว่าอยากเล่นเป็นแคชเชียร์นะครับ คืออยากลองเล่นร้ายดูนะครับ แล้วก็แบบอยากจะเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูจะมา cast ร้ายให้พี่บอยดู
อืม
แล้วก็เขาก็มาจริง ๆหนูนาอยากเล่นถึงขนาดมาออดิชั่นนะครับ
อืม
แล้วก็โหเราก็เห็นเฮ้ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเขาแบบนี้นะฮะก็เลยแบบโอ้
หลายคนพูดถึงมิเชลพี่
ได้เลย
มิเช
ครับผม
บอย
ล
เพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้แก้มโดนเยอะมาก
แต่ว่าแก้มได้พิสูจน์ให้คนที่ดู preview ไปได้ชมแล้วคือแบบแก้ม
ใช่ ใช่คือครับนั่นนะครับ นั่นคือคำคำเรียกว่าคำเอ่อที่จะจะ describe เขาได้เลยแก้มคือตัวจริงของนางเอกละครเวที
คือเราเห็นพัฒนาการของเขาเยอะมากเลย
ของละคร musical ใช่ครับใช่ครับคือคือคือแน่นอนเสียงร้องเขาโอ้โหอันดับ เบอร์ต้นๆอยู่แล้วกับกับความเป็น musical แต่ว่าในเรื่องของผมว่าในเรื่องของการแสดงเองหรืออะไรต่างๆ หรือ presence บนเวทีคือคือคือเขาสง่างามมากบนเวทีครับเขาสง่างามมากบนเวที แล้วก็ต้องบอกว่าเคมีกับณเดชน์คือดีมากๆนะครับเอ่อคือก็คือเป็นเป็นเป็นมิเชลของชารีฟที่ที่ผมคิดว่ามันมันทำมันทำให้ทุกอย่างมันไป แบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีก
พี่บอยช่วงเวลาที่ผ่านมาได้คุยกับแก้มไว้ยังไงบ้างคะเพราะเขาความกดดันเขาเยอะมาก
เออก็คุยแล้วก็บอกมาว่าเรามั่นใจ เรามั่นใจเรามั่นใจนะครับ แล้วเรารู้ว่าแล้วเรารู้ว่าแก้มทำได้ แล้วเราเราก็เอ่อมั่นใจแล้วเราก็จริงใจ เราก็จริงใจกับกับตัวงานจริงใจกับกับตัวเอ่อกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของเขามันคือมันคือได้อยู่แล้ว
คนที่เข้ามาดูฟ้าจรดทรายคือก่อนหน้านี้พี่บอยเองก็โดนผลกระทบจากเรื่องนักแสดงเยอะพอพอ
เพราะฉะนั้น อ๋อแน่นอน ครับ
feedback มันกลับมาในทางที่เออ
ดี ดีใจดีใจสิเราดีใจสิแต่ คือดีดีใจมากๆ แต่เราจริง ๆ เราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเฮ้ยมันจะดีมันต้องดี เพราะว่าเอ่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อ เขาเล่นคู่กับเขาเล่นคู่กับณเดชน์ ความรู้สึกของณเดชน์คือเล่นกับแก้มแล้วเข้ากันดีจริงๆ แค่เนี้ยผม แค่เนี้ยเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันจะมาเอง ซึ่งมันก็มาแล้วมันก็มาจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่วันแรกคือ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 ตั้งแต่วันแรกที่ที่เริ่มซ้อมกัน เราเห็นแล้วแหละ มาแน่
แต่ช่วงช่วงที่ผ่านมารับมือยังไงคะพี่เพราะว่าโอ้โห
ๆไม่
เป็นเรื่องที่แบบ
แค่คือคือเราต้องเราต้องแยกครับ เราต้องแยกเราต้องแยกแยก ถ้าเผื่อเราฟังทุกสิ่งอย่างเนี่ย เอ่อ direction เราจะเป๋ นะครับ แต่ว่า เราเราก็มีเราก็มีเอ่อเอ่อความเชื่อมั่นอะไรของเราอยู่ ถามว่าเราหัวชนฝาไหมไม่นะครับเอ่ออะไรที่เราคิดว่าอาจจะเป็นเอ่อจุดบกพร่องหรืออะไรยังไง เราก็กลบมัน แล้วเรารู้ว่ามันเป็นจุดบกพร่องที่มันไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับ แต่เราก็เอ่อเอ่อเราก็หาทางทำให้มันได้อะนะครับ
มันมีการล็อกจุดบกพร่องนั้นยังไงพี่บอยให้มันเข้าเคมีมันเข้ากันได้มันเป็นแบบนี้
อันนี้ไม่บอก <laughs> อันนี้ก็บอกไม่ได้
อันนี้เป็นเคล็ดลับเหรอ
อันนี้มันก็เป็นความลับใช่ไหมฮะเอ่อครับ แต่ว่าแต่อย่างที่บอกครับว่าจริง ๆ แล้วมันมันจุดเริ่มต้นมันคือเอ้ยมันคือการ การทำฟ้าจรดทรายของปีพศนี้ แล้วถ้าแบบเข้ามาดูจริง ๆนะครับ ถ้าเกิดได้เข้ามาดู จะเห็นได้ว่า อ๋อ ทำไมต้องเป็นแก้ม คือคือเข้ามาดูถ้ามาเข้ามาดูแล้วจะรับรู้ได้
มีมีการสะกิดชาลีฟว่าเออเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมเออจีบ
ครับ จีบจีบครับทำหรือยังพี่บอย
ไหม
คือก็ต้องบอกว่า ณเดชน์คือ หนึ่งในสุดยอดของพระเอก musical ที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับ ที่นี่เป็นที่ของเขา เขา เขาเขาเขาเหมาะสมมาก เขาเขาเหมาะสมมากที่จะ ยืนอยู่บนเวที เอ่อละครเวทีได้อย่างสง่างาม
แปลแปลว่าอย่างนี้เออแปลว่ามี
มี
มีโอกาส
ก็มีอะไร
แหน แหน
แหม
แต่ว่าแต่ว่าถ้า
เขาเก่งจริงๆ เขาสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นกันอีกเนาะ
<laughs>
อันนี้อันนี้เราสรุปของเราเองนะ
อีกห้าสิบกว่ารอบ
ถ้าถ้าคนดูหวังผมก็แอบหวังเหมือนกัน
ห้าสิบกว่ารอบ
เพราะเขาชอบนะคะ
เราชอบนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่บอย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ